กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณอยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้นั่นก็คือโหมดแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับผมซึ่งเกมนี้จะมีประเด็นไม่นิดหน่อยหรอกค่อนข้างที่เรียกว่าใหญ่นะครับผมและมันฟังขึ้นของทั้งสองฝ่ายนะครับผมก็คือม้ากับปลาไหลนั่นเองครับผม
ส่วนกับผมอดเอ็ด ส่วนกับผมเอ็นเอียง ส่วนกับผมเอ็นเอียงไปทางปลาไหลอยู่แล้วครับเพราะทำมานี่เสียงโดนจับ
สมศักดิ์ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
พยาบาลที่ดูแลบอกแกเล่นขี้แล้วตอนเนี้ย
โหแย่เลยแต่ไม่เป็นไรมีเราสองคนที่คุมรายการไหวซึ่งวันนี้ผมจะไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะครับผมผมจะรับฟังแบบเงียบๆให้คนดูเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยผมคิดว่าความคิดฝ่ายนั้นถูกนะความคิดฝ่ายนี้ถูกนะให้คุณผู้ชมตัดสินกันเลยส่วนผมไม่ตัดสิน <laughs> เพราะว่าผมเล่นกาก
เล่น carry ไม่ใช่เหรอ
เล่น carry กาก
ทำไมไม่ใช่น้ำมันไดเกียวล่ะ
คนละส่วนกันเลยสารยามเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการพิลี้พิไลถ่วงเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมเชิญรับชมรับฟังในเกมได้เลยจ้า
และนี่คือการจนกรุณาส่งไลค์กับคอมเมนต์คุณมาซะดีๆไม่งั้นเฮ้ยผมจะเล่นขี้เธอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อดพิมหากาบแจ๋วปากร้ายกับคุณชายฟาร์มนานนาน
มั่งปลาไหลกูระดับฟาร์มนั้น
ซึ่งทีมผมจะประกอบด้วยปลาไหลเล่นในตำแหน่งป่านะครับแล้วก็โอมาในตำแหน่ง roam ส่วนลาวิวซึ่งผมเองเนี่ยในตำแหน่ง carry โวคาร์ด offlane แล้วก็อีเอเลนกลางครับผมฝ่ายตรงข้ามก็จะมีลูอี้เป็น mage นะครับผมคาเฟนี่เป็น carry ลิกเตอร์เป็น off ไอแหลมเนี่ยเป็นป่าแล้วก็แกล็กนี่เป็น roam นั่นเองครับผม
ในโหมดแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่เกมเปิดมากูได้ถ้วยเดียว
ว่าก็ว่านะครับคุณผู้ชมถ้าจะเติมเกมเนี่ยก็ต้อง <laughs> ก็ต้องนี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมแต่อันนี้มันเป็น tie-in สำหรับงาน ที จี เอส ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายสำหรับงาน ที จี เอส เราต้อง
โปรโมทอยู่ไหมกว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้ทีเจนก็คงจบไปแล้วมั้งยังไงก็ด้านซ้ายมาเอ้ยไม่ได้ไปเสียดายชิบเป่ง
เฮ้ยพูดแล้วก็นึกถึงสมศักดิ์มันหายไปแล้วหายไปลับเลยล่าสุดเล่นขี้ไปซะแล้วเพื่อนกู
ขอให้มันกลับมาทันช่วงมาราธอนแล้วกัน
อ๋อแล้วก็ขอบอกล่วงหน้าไว้เลยนะครับผมมาราธอนเนี่ยจะเป็นมาราธอนสุดท้ายที่ผมจะมาราธอนแล้วนะครับผมซึ่งมันเหมือนแพสซันไหมสูดูยูโนแพสซัน
รู้จักไหมแพสซันอะแพมเพิร์ดเหรอ
ไม่รู้กูจำเขามาอีกทีเหมือนกันน่าจะคล้ายๆกันละมั้ง
แพมเพิร์ดแหละ
เกมนี้ที่ผมหยิบลาวิวมานะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหยิบแก๊กมาก่อนหยิบแก๊กมาตัวแรกเลยไอ้ผมก็กลัวสิโดนดึงโดนนั่นโดนนี่แต่อย่างน้อยมี skill สองไว้หลบได้ไงเอาเอตายไปซะแล้ว
เอนะเอเดินไม่ดูทาง
ไม่ใช่แค่นั้นครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่เล่นกันเป็นระบบระเบียบมากๆทั้งแก๊กไปป่วนป่านะครับผมไอ้ปลาไหลเราก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ยังไม่ได้ฟาร์ม buff ฟ้าเลยโดนป่วนอยู่นะ
ปลาไหลปลาไหลเดินไม่ดูทาง
มันเดินไม่ได้ปลาไหลไม่มีขา
ปลาไหลปลาไหลเลื้อยไม่ดูทาง
เรียกเลื้อยไม่ได้ปลาไหลไม่ใช่งูมันอยู่ในน้ำ
ปลาไหลปลาไหลว่ายไม่ดูทาง
ว่ายไม่ได้มันไม่มีมือจะพนมยังไงก่อนนะ
เออก็ช่างมากอะเรื่องของมันจะเดินจะว่ายจะอะไรก็ช่างมากกูไม่แก้ละงอน
<laughs> ติดงอนไปซะแล้วหนึ่งแต่จังหวะนี้โอมาทีมเรามาเติมนะครับผมก็สวยสิครับยิงฟรีอีสปอร์ต bye bye ค่ะคาเฟนี่ดีไม่ดีได้แกล้งต่อด้วยนะนะอีเอบอกกูแค้นจัดเลยเรียบร้อยน่าจะเสียโอมาไปครับผมแต่ก็น่าจะได้ไอ้เต้าแหลมของเราคืนอยู่ขอสักตัวอื
มเอ double Q อิว double K
ช่วงต้นเกมนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมยังทรงๆกันอยู่นะเออเอาไว้ไปช่วงท้ายเกมเนี่ยบอกเลยดูให้จบนะเดือดมันส่วนผมไม่ขอยุ่งไม่ขอเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นละเพราะผมมั่งกาก
อารมณ์เหมือนสิงโตกับเสือปะทะกันน่ะ แล้วกูเป็นบีเวอร์อะ
อย่างน้อยตูก็สร้างเขื่อนได้เว้ยแต่ตอนนี้ขอก่อร่างสร้างตัวก่อนแล้วกัน
ไม่ได้อีกแกว่าก็ว่าเธอเวลาที่มึงเล่น carry assist มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย
เออจริงว่ะคลิปที่แล้ว assist ตูมั่งสิบเอ็ด
แล้วตายอ่ะ
เกือบโหล
เจริญพร
แต่โอมาทีมผมเนี่ยบอกเลยว่าเล่นดีจัดนะครับผมหาจังหวะเข้าจังหวะออกอะไรได้ดีเยี่ยมมากๆเลยส่วนที่เหลือผมแค่ตามยิงห่างๆอย่างห่วงๆขอสักโตมาเออขอบคุณ
ว่าแต่เอ๋มาทำไมก่อนเอ๋
ถือว่าเปิดต้นเกมได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมทีมเราเนี่ยฆ่าไปห้าแล้วโดยที่ผมมีสกอร์ฆ่าสอง assist สามเอ้ากูอยู่ในทุกเหตุการณ์เลยนี่หว่า
แถวบ้านเลือกสายเผือก
ตอนนี้แผนคือทุกคนดักในพุ่มนะครับผมจนกระทั่งอีเอก็มาดักด้วยผมแบบเฮ้ยมันไม่ทรงคือเด๋ไอเราก็แบบเออออกไปล่อให้เพื่อนหน่อยเพราะว่าเราเป็น carry ไงใครๆก็อยากได้เราใช่ไหมล่ะเห็นแก๊กเดินมาก็ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกเพราะผมมี skill สองไงถ้าจะดึงดึงมามี skill สอง
I don't fear นะเจอมาแม่
เรียบร้อยครับกด skill สองไม่ทัน <laughs> bye และหวังว่าเพื่อนจะแก้แค้นได้ได้ด้านล่าสุดก็แก้แค้นไม่ได้ก็ตายฟรีอีสปอร์ตจ้าดีไม่ได้ตายเพิ่มเลยนะเกือบไป
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ไอเราก็เขินไงกะจะไปยืนรอไอ้เพื่อนก็กดพิมพ์ไปด้วยแล้วกันเฮ้ยกด skill สองไม่ทัน แก้เขินไงแก้เขิน
ว่าแต่กูยังไม่เห็นหน้าปลาไหลกับโวขาดเลยนะน่ะโอ้เห็นแล้ว
และก็เสียป้อมบนไปเป็นที่เรียบร้อยเสียโวขาดด้วยเสียมากทุกอย่าง
และก็เสียเธอไปไม่สามารถคว้ากลับมาได้ ฉันคิดถึงเธอคิดถึงเธอเหลือเกิน น้ำตาไหล
หมายถึงสมศักดิ์เหรอ
เออผู้สาวเก่า
และโวขาดเขาก็พิมพ์มาบอกนะครับผมว่าสลับไหมผมก็พิมพ์ไปว่าย่าย่าแบบย่านะ <laughs> ยอยอยังไม่เอกสระอาย่าเลย เขาน่าจะเข้าใจอยู่ประมาณแย่เลยประมาณนี้มั้งแต่ก่อนจะไปก็ขอเคลียร์เฮ้ย
อ้าอีเอโดนฆ่าไปดูด
แต่ไม่เป็นไรมีแค่แก๊กตัวเดียว
อีซี
เรียบร้อยเอ้าเพิ่งเห็นโบขาดนะเนี่ยทำไปเล่นไป
และพี่ไหลเราอยู่เลนล่างกำลังเผชิญหน้ากับพี่แหลม
ผมนี่รีบจอลลีจอลจอลลีจอจอมากไอ้กูเอาเป็นว่ากูรีบวิ่งไปช่วยแล้วกันแต่เห็นสองแบบนี้ใครจะไหวล่ะลูกแม่แต่เห็นเอมาเติมไงผมที่เดินเข้าหาบึกแหลมเลย
มานี่ปัง
stun แบบ mini stun
ยาแหลม
มากเอ้ย ฆ่าได้ก่อนก็ยิงแต่ตายตามอ้าวโอมาผมก็ตายตามเอาแย่แล้ว แย่แล้วเหลืออิลูเมียการป้อมคนเดียวก็ไม่น่าจะมีปัญหานะอิลูเมียเป็น mage ที่มี skill ค่อนข้างที่จะเคลียร์ creep ได้ โอ้แย่แล้วอันนี้แย่ของจริงแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะเรายังมีไม้ตายรับ
แล้วก็มาแล้วครับผมพี่คิวก๊อตปลาไหลของเราบอกขอฟาร์มก่อน late game เจอกัน
เออ late game เจอไหลกูเนี่ย
แหมถ้ามันจบแค่นี้ก็คงไม่มีคลิปนี้ขึ้นมาหรอกหลังจากนี้ดราม่าอีกเยอะไม่ดราม่าหรอกตูไม่ได้ดราม่าเขาด่ากันสองคนไม่เกี่ยวเราแค่อัดคลิปมาแล้วก็หาแสง นี่ผมพูดทุกอย่างออกจากปากมากเกินไปปะเนี่ย
มึงจะหาแสดงหนังนะกูว่ากูรู้ตอนจบก่อนละครฉายอ่ะ
ส่วนเกมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับผมเพราะผมมาวิ่งหา creep ฟาร์มยากมากเพื่อนก็ตายป้อมก็ดันไม่ได้โอมาก็ไปไปพยายามดันป้อมให้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่น่าจะไหวและน่าจะเสียโอมาไปด้วยผมก็ทำได้แค่ตีเต้าตายตี creep ป่าหาตังไปวันๆตามสไตล์ carry จนจนถึงจนแต่ก็ยังมีหัวใจ
เควินบอนี่
เควินแน่นอนแล้วก็นี่ตุยแน่นอนที่มึงมันไม่มีผัวก็มึงมีเมียแน่เอ้ยเดี๋ยวที่มึงนั้นไม่มีเมียเพราะมึงมีผัวแน่นอน
และคุณกำลังจะเห็นคนโง่ตายภายในอีกไม่กี่วิ
ใช่ครับผมนั่นหมายถึงผมเองเมื่อกี้แก๊กขึ้นใน minimap อยู่นะครับผมแต่ตาผมเหลือบมองไปเห็นตาจะบอด มันมองไม่เห็นแต่หมาเราบอกไหวซะที่ไหนล่ะเอ้ยกลัวซะที่ไหนหมาขี้กับกับขี้กับกับว้าวตุ้มปังมีแต่ตัวจะตายทั้งนั้นแต่มากวาบกลับไปได้ก็เรียบร้อยและแล้วเรื่องดาวมาเกิดหลังจากนี้แหละครับคุณผู้ชมของของมันมันเกิดหลังจากนี้แหละดูแชท
ป่ายืนดูจริงๆไม่มีเฮ้อเฮ้อหรอกภาคให้มันดูเหมือนมีอารมณ์
แล้ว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 เข้าทำไมอ่ะเข้าทำไมอ่ะ
โอ๊ยจะตายห้าตายหกกันหมดแล้วเฮ้ย
เออก็บอกขอฟาร์มก่อนนะบอกว่า late game เจอกันเฮ้ย
โอ้ได้งั้นก็รอแพ้ไปทุยขาด
เป็นไงคอนเทนต์ไม่ค่อยมีมาพากใส่สีตีไข่ช่องเราว่างโคตรโหด <laughs> หาแสงอันดับหนึ่งช่วงนี้แสงจะหมดเหมือนตังในบัญชีกับชีวิตกูเลย
ตับกับไตอันไหนจะไปก่อน
โลมกูไปก่อนแล้วโลมไปเปิดเขาแล้วใจเย็นพี่นั่นไงกูกะแล้วต้องโดนสวนแต่ฟิกออกทันไงฮูแคร์จังหวะนี้ก็ยิงฟรีสปอร์ตแต่ดูเหมือนกำลังจะมีคนมาด้านหลัง ไม่ใช่จะเหมือนหรอกมันมาแล้ว ช่วยด้วย เพื่อนนั่นแหละสวยโบขาด นั่นแหละสวยนั่นแหละสวยสวยโบขาดสวยมาก
ก็ถือว่าทำได้ดีสี่ต่อห้าได้มาสาม
โอ้นี่คือกำลังจะมาแซะมากันแน่กันแหน่ว่าไอคิวกอดแยกฟาร์มเหรอ
ก็ไม่ได้แซะกันเนี้ยกันแหนแต่ถ้ารู้ตัวแล้วก็ร้อนตัวไปก็แล้วแต่
แต่ก็คือได้ป้อมแรกมาแล้วไงพวกเองมีปัญญาได้ป้อมเหมือนฉันปะเลย
เฮ้อมึงมั่งคิดไม่เป็น
มึงไงสิอีกระเทย
นี่หมดลงรถบัดเดี๋ยวนี้
กูไม่ลงลงแล้วกูจะเอาอะไรแรกเฮ้ยเงินตามไปบวก
อืมใจเย็นเนาะ
เอ๋มาไงเนี่ย
เอ๋มาทำไมกลับบ้านไปดีกว่าเอ๋
พวกเรามั่งใส่สีตีไข่เอาสมันเลยแล้วก็แน่นอนผมก็ตายมุมเดิมๆปึกกระหลืนแหงไม่เคยหลาบไม่เคยจำใครจะไปนึกว่าแกล้งแม่งจะอยู่มุมนี้ตลอดว่าแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไร
ไหนขอดูฝีมือป่าหน่อยครับแยกฝาตั้งนานอุ๊ยใจแล้วเจ๋งถอยยาว
สมเกียรติสมเกียรตินอกบทเขายังไม่ได้ด่ากันมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
โทษทีพี่พอดีผมอินไปหน่อยไม่หน่อยแล้วพวกกูมาแล้วก็ตูมั่งพระเอกคนฟาร์มเรื่องของคนขี้ขลาดนี่บวกไว้ก่อนพ่อสอนไว้แล้วบวกแล้วได้เคลด้วยเป็นไงล่ะอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปลา
ผมเกือบโคตรหล่ออ่ะติดอีกนิดเดียวติดแค่คำว่าเกือบอ่ะไม่งั้นโคตรหล่อเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยที่ไหล object เราเพิ่งได้แค่มังกรตัวเดียวทั้งเกม
นี่มึงดูกูกูบวกอยู่ dark เนี่ยหนึ่งต่อสามด้วยมากดไปดูนี่ไงนี่ไงนี่นี่เป็นไงได้ kill ด้วยนี่ตามต่อตามต่อเอ้ยแล้วก็แตก
ทุยตูแม่งฆ่าสองไม่ตาย
สมเกียรติถ้าเขาสองคนนี้มาดูเขาจะหาว่าเราแม่งใส่สีตีไข่เกินไปเปล่าวะ
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าคอนเทนต์หิวแสงหิวตังหิวข้าวด้วย
ดีไม่ดีเขาเกิดคำถามเลยกูจำได้ว่ากูไม่ได้ใส่อารมณ์ขนาดนี้นะ
ส่วนเรื่องของ carry จะขออยู่เงียบๆเพราะโคตรปึก
เอาจริงนะสู้ข่าวเฟนนี่ไม่ได้เลยวิ่งเข้าไปอยู่วงในปั๊บปั๊บตึ๊บแตกเลยอ่ะแค่นั้นเลยแบบโอ้โห
เฮ้ยเงินก็รอไปนะรอแพ้ไปอ่ะ
อิลูเมียค่ะ
เอ๋มาไงอ่ะแต่ก็ดีละฟาร์มรอแพ้เฮ้ยหนุบ
มึงมั่งโทษไปเรื่อยว่ะฮะว่าแต่เฮียยังไหวเปล่าให้เกียรติผมหน่อยไหมเฮีย
เฮ้ยเฮียไม่ไหวเฮียกลัวโดนแทง
เอาล่ะมา fight สุดท้ายกันนะครับผมซึ่งเป็น fight ที่เขาบุกมาถึงหน้าบ้านและส่วนตัวผมเนี่ยก็พยายามหาเรื่องบวกไม่รู้ไอ้แหละมันมาข้างหลังได้ไงนะมั่งเอ้ยตายไปเพราะไปแหลมรอบที่สองแล้ว
เฮ้ตุยเอามาป่าสภาพเฮ้ตัวมังมีเยอะมีแยะเอาตัวนี้มาป่าสสสเวอร์ตุยสมองงบ
และอะไรมั่งคือสมองงบวะและสุดท้ายก็แพ้แบบ easy นะครับผมโหมดแชมเปี้ยนชิพผมมากไม่ได้สักรอบกับเขาเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าในส่วนตัวผมอะผมคิดว่าเออมันก็ถูกของปลาไหลที่บอกว่าเออเงินตามก็ฟาร์มไปก่อนเพราะตัวมันก็อย่างว่าแต่มันก็ถูกของม้าที่บอกว่าเออเอาตัวเนี้ยมันมาป่ามาฟาร์มมันเล่นลำบากเพื่อนก็เข้าใจได้อะเอาเป็นว่า ผมมาเขาเรียกว่าใส่หน่วยเฉยผมไม่ขอออกความคิดเห็น มันทำคอนเทนต์แล้วก็จากไปพร้อมกับแสงลำไรที่ได้ติดมือมา และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ <laughs> นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขอโทษเอาแบบโอ้มากลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายจ้ะบ๊ายบายมา